สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ พี่จ๋าพบกับช่องปริญดาพระบ้านพระเหมาอีกเช่นเดิมนะคะ พี่ๆน้องมีพระบ้านพระเหมาในราคาที่ถูกราคาแบ่งปันมาแบ่งปันพี่ๆเหมือนเดิมทุกๆวันนะคะ พี่ๆจ๋า ช่องน้องนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆ พี่ๆ FC ท่านไหนสนใจนะคะ สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ 099-371-3089 หรือสามารถแอด ID Line ได้ที่ kruteaw2533 หรือสะดวกรวดเร็วทันใจพี่ๆใช้โทรศัพท์มือถือส่องสแกน QR code ตามนี้ได้เลยก็สามารถแอดไลน์นะคะ เข้ามาพูดคุยสอบถามได้เหมือนกันนะคะพี่ๆจ๋า EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 26 นะคะเป็น EP ที่ 26 ฝากติดตามนะคะ ฝากเมตตาอุดหนุนเหมือนเดิมพี่ๆช่องทางการติดต่อช่องน้องนะคะ ยังคงเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงนะคะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวเราไปเริ่มที่รายการแรกรายการที่ 1 ก่อนเลยละกันพี่ๆนะคะ รายการที่ 1 เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเป็นรายการไหนดีพี่ๆเป็นหลวงพ่อพระปิดตาละกันพี่ๆองค์นี้ก็เก่านะพี่จ๋า นะคะเก่ามากพี่มีคราบเก่าแต่พิมพ์สวยนะคะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อพระปิดตาหลวงพ่อเชยค่ะพี่ถ้าหนูจำชื่อวัดไม่ผิดน่าจะชื่อว่าวัดบางกระสอบไหม นะคะถ้าผิดพลาดประการใดหนูต้องกราบขออภัยนะคะพี่ๆจ๋าเลี่ยมเก่าๆเลยค่ะพี่นะคะสายหลวงพ่อพระปิดตาพิมพ์สวยนะพี่จ๋า สวยมากพิมพ์ลึกนะคะเนื้อพิมพ์สวยๆเลยในรายการที่1นะคะขออนุญาตขอในราคา200 บาทค่ะพี่ปิดตาหลวงพ่อเชยนะคะท่าน คือปิดตาหลวงพ่อเชยในรายการที่1ต่อไปนะคะต่อไปขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่2ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหล่อเก่าๆนะคะเลี่ยมเก่าๆเลยพี่ๆท่านเป็นหลวงพ่อปู่สุขนะคะวัดปากคลองมะขามเฒ่า โอ้โหพี่พิมพ์ลึกสวยมากนะคะเก่ามากค่ะพี่บริเวณด้านหลังท่านมีรอยจานด้วยนะคะพี่ๆจ๋า แล้วก็เนี่ยมีจีวรเก่าๆนะคะเป็นรายการที่2ค่ะพี่ๆพี่ๆ FC ท่านไหนสนใจนะคะน้องขอในราคา300 บาทเป็นรายการที่2นะคะเป็นรายการที่2และต่อไปรายการที่3ค่ะพี่ๆท่านเป็นหลวงพ่อทวด นะคะหลวงพ่อทวดองค์นี้นะคะท่านเป็นเนื้อว่านโอ้โหพี่ไข่ขาวขึ้นเยอะมากเลยพี่ๆนะคะหลวงพ่อทวดเนื้อว่านองค์นี้ท่านเป็นพิมพ์พระรอดนะคะพิมพ์พระรอดเนื้อไข่ขาวๆสวยๆนะคะเป็นรายการที่3พี่ๆ FC ท่านไหนสนใจนะคะน้องขอในราคา400 บาทนะคะขออนุญาตเปิดในราคา400 บาท ต่อไปนะคะขออนุญาตเป็น รายการที่4นะคะท่านเป็นรูปหล่อ นะคะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ๆโอ้โหเก่าอะแต่หนูจะพยายามส่องให้ชัดๆนะเส้นจีวรชัดลึกนะคะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะพี่ๆจ๋านะพี่ๆ FC ท่านไหนสายหลวงพ่อเดิมนะคะเมตตาอุดหนุนกันได้นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะน้องขอในราคา400บาทใต้ฐานมีจานด้วยนะคะพิมพ์สวยๆเลยหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นะคะขอในราคา400บาทเป็นรายการที่4นะคะต่อไป เป็นรายการที่5นะคะรายการที่5ท่านจะเป็น พระเนื้อชินนะคะสายกรุพระเนื้อชินท่านเป็นพระมเหสวนหัวกลับค่ะพี่ๆโอ้โหองค์นี้ดู เนื้อพิมพ์สวยๆเลยคราบเก่าเยอะมากนะคะพร้อมเลี่ยมโบราณเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ๆจ๋าพระมเหสวนหัวกลับองค์นี้เป็นพระเนื้อชินนะคะน้องเปิดในรายการที่5ค่ะพี่ FC ท่านไหนสนใจนะคะน้องขอในราคา350บาท นะคะแม่ค้าขอในราคา350บาทเป็นรายการที่5นะคะเป็นรายการที่5ต่อไปนะคะต่อไปขออนุญาตเป็น ต่อไปเป็นรายการที่5ที่6นะคะหลวงพ่อแก้วค่ะพี่เกสาโล19โอ้โหองค์นี้สวยจริงๆน้องไม่แน่ใจเรียกว่าเนื้ออะไรนะแต่ชอบอักขระนะคะ อักขระ โอ้โหความคมชัดนะคะด้านล่างนะคะมีคำว่าหลวงพ่อแก้วเกสาโล19เส้นนิ้วมือชัดมากๆพี่ๆบริเวณด้านหลังนะคะก็จะมียันอักขระคมชัดสวยเลยพี่ๆจ๋าพี่ๆ FC ท่านไหนนะคะสายหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะคะน้องขอในราคา350บาท วันนี้แบ่งปันให้เลยค่ะพี่ๆนะคะในราคาแบ่งปันเหมือนเดิมเป็นรายการที่6นะคะเป็นรายการที่6ค่ะพี่ๆจ๋าต่อไปนะคะขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่7นะคะรายการที่7ขออนุญาตเป็นพระเนื้อดินนะคะพี่ๆองค์นี้เป็นพระกำแพงเพชร ท่านคือพระซุ้มกอนะคะพระซุ้มกอเดี๋ยวให้ชมกนกเนื้อแบบ ด้านข้างแบบพิมพ์ลึกมากเนื้อดินสวยๆ นะคะพี่ๆ FC ท่านไหนสนใจนะคะพระกำแพงเพชรเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินองค์นี้นะคะน้องขอในราคา เท่าไหร่ดี200 บาทอ่ะน้องแบ่งปันราคาให้ขอในราคา200 บาทเป็นรายการที่7นะคะเป็นรายการที่7ต่อไปนะคะต่อไปขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่8นะคะรายการที่8ขออนุญาตเป็นหลวงพ่อพระปิตา หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะพี่จ๋าโอ้โหพี่โดน เนื้อผงคุกลักนะคะเก่าๆแห้งๆสวยๆเลย นะคะเลี่ยมสวยๆเหมือนกันพี่ๆองค์นี้นะคะพี่จ๋า นะคะพี่ๆ FC ท่านไหนสนใจนะหลวงเขาอะไรนะหลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงรักเก่ารักแห้ง นะคะเป็นพิมพ์ตุ๊กตา นะคะน้องขอในราคา300 บาทนะคะน้องขอในราคา300 บาทเป็นรายการที่8นะคะเป็นรายการที่8ต่อไปนะคะขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่9นะคะรายการที่9พระอาจารย์ขัน เก่ามากพี่องค์นี้ เดี๋ยวน้องพยายามส่องให้ชมช้าๆชัดๆนะคะพี่จ๋า พระอาจารย์ขันพี่โอ้โหดูเส้นจีวร น้องยังพอมองเห็นนะพี่ๆแต่ว่าไม่แน่ใจว่าผ่านการลงกล้องน้องก็ส่องไม่ค่อยเก่งต้องกราบขออภัยนะพี่ๆสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะโอ้โหยันอักขระด้านหลังวัดนกกระจาบค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อขันองค์นี้นะคะพี่จ๋า ได้เหมามาเลยพี่เจ้าของเดิมน่าจะไปเลี่ยมเก่าไหม อาจจะมองไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะหลวงพ่อขันพระอาจารย์ขันวัดนกกระจาบพี่ๆ FC ท่านไหนสนใจนะคะน้องขอในราคา600 บาทนะคะขอในราคา600 บาทเป็นรายการที่9นะคะเป็นรายการที่9ต่อไปขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่10นะคะรายการที่10ค่ะพี่ท่านเป็นพระสังฆจาย นะคะพระสังฆจายสัญลักษณ์แห่งความสุขนะพี่ๆโอ้โหเนื้อพิมพ์สวยๆแต่น้องไม่แน่ใจหลวงพ่อนะพี่ๆจ๋าเผื่อพี่ๆ FC ท่านไหน รู้จักนะหรือสายนี้นะคะ แบ่งปันบูชากันได้สวยมากพี่ น่าจะเป็นตลับเงินเก่าๆโบราณนะคะพระสังฆจายขออนุญาตเรียกเป็นพระสังฆจายรายการที่10นะคะพี่ๆ FC ท่านไหนสนใจนะคะน้องขอในราคา300 บาท นะคะแม่ค้าขอในราคา300 บาทต่อไปนะคะขออนุญาต เป็นรายการที่11นะคะรายการที่11องค์นี้จะเป็นหล่อเตารีดปั๊มซ้ำค่ะพี่ๆจ๋าองค์นี้เป็นเลี่ยมท่านเป็นเลี่ยมตลับทองจิวเวลรี่นะคะโอ้โหพี่ปั๊มซ้ำ นะคะปั๊มซ้ำฐานบัวใบหน้าเส้นจีวรพี่ๆจ๋าเลี่ยมตลับทองจิวเวลรี่นะคะพี่ๆ FC ท่านไหนสนใจนะคะ น้องขอในราคาเปิดในราคา500 บาท นะคะขอในราคา500 บาทเป็นรายการที่11นะคะเป็นรายการที่11ต่อไปนะคะขออนุญาตเป็นรายการที่12นะคะรายการที่12ขออนุญาตเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ เจ้าของบอกว่าเนื้ออัปปาก้านะพี่ๆแต่ว่าเดี๋ยวส่องให้พี่ๆรับชมกันนะโอ้พี่ดูอักขระ ดูใบหน้าเส้นจีวรตัวหนังสือ นะคะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้องค์นี้นะคะพี่ๆ FC หลังพระครูวิสัยโสพลนะคะพี่หลังอาจารย์ทิมนะคะโอ้โหพี่ดูอักขระ นะคะ พี่ FC ท่านไหนสนใจนะคะน้องขอในราคา700 บาทนะคะขอในราคา700 บาทนะคะเป็นเหรียญ พ่อทวดนะคะพ่อทวดวัดช้างให้องค์นี้ขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่12นะคะ12ต่อไป นะคะต่อไปเป็นรายการที่13นะคะ13ขออนุญาตเป็น สายจังหวัดอะไรนะจังหวัดชัยนาทหรือเปล่าพี่ๆพ่อกวยพ่อกวยนะคะ โอ้ยเก่ามาก หลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆองค์นี้เป็นเหรียญท่านเป็นเหรียญหลังหนุมานนะคะ มีเขาเรียกอะไรอะยันหรืออะไรด้านข้างแต่ว่าโอ้โหเก่ามากพี่องค์นี้ นะเป็นเหรียญปี 2521 นะคะพี่จ๋า นะคะแล้วก็บริเวณด้านหลังเป็นหลังหนุมานเลี่ยมเก่าๆเลยพี่ นะคะพี่ FC ท่านไหนสายหลวงพ่อกวย นะคะน้องขออนุญาต ขอเปิดในราคา500 บาทนะคะขออนุญาตเปิดในราคา500 บาทพี่ FC ท่านไหนสนใจนะคะอย่าลืมช่องทางการติดต่อยังเหมือนเดิมค่ะพี่ๆมีเก็บเงินปลายทางนะคะสนใจรายการไหนก็ทักทายนะคะสามารถโทรติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะพี่ๆจ๋า18 ไปแล้วนะคะขออนุญาตไปรายการที่19นะคะขออนุญาตเป็นหลวงพ่อเงินบ้างเป็นรายการที่19นะคะ ท่านเป็นพิมพ์หนูมองว่าน่าจะเป็นพิมพ์นิยมนะพี่ๆท่านเป็นเลี่ยม ท่านเลี่ยมตลับทองจิวเวลรี่นะคะหลวงพ่อเงินองค์นี้นะคะพี่จ๋าโอ้โหเนื้อเก่าๆพิมพ์สวยๆเลยเลี่ยมตลับทองจิวเวลรี่ค่ะพี่ๆนะคะบางคานนะพี่ๆจ๋าสายหลวงพ่อเงินเนาะนะคะน้องให้ราคาแบ่งปันเหมือนเดิมขออนุญาตเปิดละกันพี่ๆชอบถูกใจนะคะอย่าลืมทักทายสอบถามกันได้ขออนุญาตเปิดในราคา500 บาทนะคะเป็นรายการที่14นะคะเป็นรายการที่14และต่อไป นะคะต่อไปขออนุญาตเปิดเป็นรายการ ที่15นะ15จะเป็นเหรียญหล่อนะคะเหรียญหล่อเจ้าสัว นะเจ้าสัวองค์นี้นะคะเลี่ยมตลับเงินค่ะพี่ๆแต่ว่าน่าจะเป็นเงินผสม สวยมากพี่เจ้าสัวปู่บุญนะ เอ๊ะน้องเดี๋ยวนะ น้องไม่แน่ใจปู่บุญหรือเปล่านะพี่ๆเดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ชมด้านหลังก่อน น่าจะเป็นเจ้าสัวหลวงพ่อเกษมต้องกราบขออภัยนะคะพี่ๆมีโค้ดด้านหลังเนาะ นะคะมีโค้ดด้านหลังเพราะว่ามีจังหวัดลำปางน้องต้องกราบขออภัยนะเห็นเจ้าสัวนี่นึกถึงปู่บุญตลอดเลย <laughs> นะคะเป็นรายการที่15นะพี่ๆ FC ท่านไหนสนใจนะคะน้องขอในราคา300บาทพอแบ่งปันกันไปนะคะพี่ๆไปรายการที่15ต่อไป นะคะต่อไป รายการเมื่อสักครู่นี้จังหวัดลำปางอ่ะเดี๋ยวจัดให้อีกสักหนึ่งรายการนะคะท่านเป็นหลวงพ่อเกษมนะคะหลวงพ่อเกษมเขมโกขออนุญาตเป็นรายการที่16นะคะขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่16ด้านข้าง นะคะมีคำว่ากรรมการนะพี่ๆเขาเรียกกระไหล่ทองหรือเรียกอะไรนะถ้าน้องเรียกผิดต้อง กราบขออภัยนะคะพี่ๆจ๋าแล้วก็บริเวณด้านหลังนะคะ เป็นเหรียญรูประฆังนะหลวงพ่อเกษมเขมโกองค์นี้นะคะพี่ๆ FC ท่านไหนสนใจนะคะน้องขอในราคาเปิดในราคา400บาท นะคะขออนุญาตเปิดในราคา400บาทเป็นรายการที่16นะ เป็นรายการที่16ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่17 17จะเป็นท่านจะเป็นเหรียญหล่อพระพรหมนะคะพระพรหมน่าจะตีเข้าหลวงปู่ดู่วัดสแกหรือเปล่าพี่ๆแต่เหรียญหล่อสวยนะพี่จ๋าเนี่ยดูพิมพ์ชัดมากบริเวณด้านหน้านะคะเลี่ยมเก่าๆนะเป็นพระพรหม ด้านหลังก็จะมียันอักขระชัดลึกสวยแบบนี้นะคะพี่ๆจ๋าพี่ๆ FC ท่านไหนสนใจนะคะเป็นรายการที่17นะคะเป็นรายการที่17น้องขอในราคา200บาท นะคะแม่ค้าขอในราคา200บาท แล้วก็ต่อไปนะคะเป็นรายการที่18นะคะ18ขออนุญาตเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมเก่าๆค่ะพี่ๆจ๋า นะคะเก่ามาก สวยแบบเก่าๆนะพี่ๆเป็นเหรียญอายุ82ปี นะคะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นะคะเป็นเหรียญ2482ค่ะพี่ๆจ๋า พี่ๆ FC ท่านไหนสนใจนะคะเป็นรายการที่18นะพี่ๆหลวงพ่อเดิมองค์นี้น้องขอเปิดในราคา500บาท นะคะน้องขออนุญาตเปิดในราคา500บาท ต่อไปนะคะต่อไปเป็นรายการที่19นะคะ19เป็นหล่อเตารีดโอ้โหสวยมากองค์นี้ มีคราบเก่าๆนะคะ แล้วก็บริเวณด้านหลังค่ะพี่ๆจ๋า หนูไม่แน่ใจว่าปี 05 หรือเปล่านะพี่ๆ แต่ว่าโอ้โห พี่ดูคราบเก่า พี่ดูฐานบัว เส้นจีวรใบหน้าคือสวยมากองค์นี้นะคะ เป็นหล่อเตารีดบริเวณด้านหลังนะคะ พี่ๆ FC ท่านไหนสนใจนะคะ รายการนี้นะพี่ๆ น้องขออนุญาตเปิดละกัน หรือถ้าส่องไม่ชัดยังไงพี่ๆ FC สามารถทักทายแอดไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ น้องขออนุญาตขอในเปิดในราคา 700 บาทนะคะ เป็นหล่อเตารีดสวยๆ เป็นรายการที่ 19 นะคะ เป็นรายการที่ 19 แล้วก็ ขออนุญาตนะคะปิดท้ายด้วยรายการที่ 20สำหรับ EP นี้นะคะ 20 จะเป็นพระท่ากระดานนะคะ เป็นพระท่ากระดาน หนูไม่แน่ใจเรียกว่าเนื้อชินหรือเปล่า แต่องค์นี้เก่ามากค่ะพี่นะคะ สารแหลก หรือลวดถักเก่าๆนะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ชมบริเวณด้านหน้านะคะ พระท่ากระดานนะคะ พี่ๆ FC ท่านไหนสนใจนะคะ เดี๋ยวนะ เป็นสารแหลกสารลวดถักเก่าๆแบบนี้ค่ะพี่ๆ พี่ๆ FC ท่านไหนสนใจนะคะ เป็นรายการปิดท้ายของ EP นี้นะคะ พี่ๆ เป็นรายการที่ 20 นะคะ น้องขอในราคาเปิดในราคา 300 บาทนะคะ ขออนุญาตเปิดในราคา 300 บาท เป็นรายการที่ 20 นะคะสำหรับ EP นี้นะคะ ทั้งหมด 20 รายการค่ะ พี่ๆ ฝากติดตามนะคะ ฝากกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ได้นะคะ จะได้แจ้งเตือนเวลาน้องลงคลิปเนาะนะคะ พี่ๆจ๋ามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ พระบ้านพระเหมาในราคาที่ถูกช่องทางการติดต่อยังคงเหมือนเดิมค่ะพี่ๆนะคะพี่ๆ FC ท่านไหนสนใจนะคะ อย่าลืมทักทายสอบถามกันเข้ามาได้เมตตาอุดหนุนน้องได้สำหรับ EP นี้นะคะ สวัสดีค่ะ